สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน SURIYA ENGINEERING นะครับ เตรียมตู้ควบคุมตู้ control สำหรับงานโซล่าเซลล์แบบ On Off Grid แบบ 5 กิโลวัตต์กำลังการผลิต 5,950 วัตต์นะครับ ชุดนี้มีแบตเตอรี่ 15 หน่วยนะครับ 15 หน่วยของ LV Topsun นะครับ โซล่าเซลล์ชุดนี้ก็ลดค่าไฟถ้าทำเต็มระบบจริงๆ ก็ลดค่าไฟได้ถึง 3 4 3 4 5 พันเลยนะครับ เพราะว่าใช้พลังงานจากแผ่นโซล่าเซลล์และพลังงานจาก แบตเตอรี่นะครับ 15 หน่วย ก็ติดตามกันนะครับ ชุดนี้เดินทางไปติดตั้งให้ลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใจดีนะครับนี่ก็อุปกรณ์หลักๆนะครับ มีแต่ผ่าน มาตรฐานของการไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ ชุดนี้ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ ผมขออนุญาตขนานการไฟฟ้าด้วยนะครับ ผม รอติดตามนะครับ ผมโอเคครับ ผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม